สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะฮะ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะครับผมโยโฮวันนี้เคนจะมาในหัวข้อชื่อว่า มาดูกันหน่อยนะฮะ อดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับ ความเป็นตัวคุณ สิ่งใดที่มันหล่อหลอมคุณให้มีวันนี้นะฮะ มาดูกันว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง ความยากลำบากที่คุณมีนะฮะ วันนี้ขอนำเสนอเบอร์มงคลเบอร์ 099 099 7898 นะครับ แล้วก็เบอร์ 098 811 8111 นะครับผม แล้วก็เบอร์ 093 966 6666 นะครับ แล้วก็ทะเบียนประมูลรถยนต์ทะเบียนตอง8นะครับ ทะเบียน ประมูลใครสนใจบอกหากันได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดเซฟทองคำแท้ 99.99% นะฮะ หยกพม่าสร้อยข้อมือหยกนะครับ หยกแท้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาข้อเรื่องไพ่ทาโร่นะครับ โหราศาสตร์ไทยศาสตร์การพยากรณ์ต่างๆนะครับ เคนก็สอนเหมือนกันนะฮะ และคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวเคนหนึ่งใบแดงมีทอนเท่านั้นเองนะครับผมมาดูกัน มาดูกัน อดีตที่ของคุณที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ขอดูอดีตของคุณก่อน นะครับอุ้ย The Tower นะฮะ บางคนนะครับ อดีตที่ผ่านมานะฮะ มีความไม่แน่นอนเยอะนะครับ มีความไม่แน่นอนเยอะมากนะครับ หรือบางคนเนี่ยจะต้องจบกับ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งนะฮะ ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายหรือไม่แน่นอนเลยนะครับ จะต้องมีการพลัดพรากหรือเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งนั่นเองนะฮะ ต่อไป The Fool นะฮะ แต่ตัวคุณเองก็สามารถมีความสุขได้ ตัวคุณเป็นคนที่หมั่นเรียนรู้ศึกษานะครับ ชอบการผจญภัยนะครับ เป็นคนไม่กลัวอันตรายด้วยนะครับ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะฮะ ดูหน่อยว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรอีกนะครับ โอ้โห ชีวิตคุณอยู่บนความวุ่นวายอะนะครับ หรือ จะต้องมีการชิงดีชิงเด่นกับคนอื่นๆนะครับ หรือมีคนที่เขาค่อนข้างจะ ขัดแย้งกับคุณเยอะนะฮะไปทำงานที่ไหนก็มีแต่คู่แข่งนะครับ คุณเป็นคนที่ต้องสู้ชีวิตมันต้องสู้นะครับ ชีวิตคุณมันไม่ง่ายต้องสู้นะฮะ แล้วครอบครัวคุณก็ไม่ใช่ว่าจะมีนะบางคนอาจจะอยู่ในขั้นยากจนเลยนะครับ และเหมือนว่าตัวคุณเองอะฮะ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตเยอะนะครับ เนื่องจากความเป็นตัวคุณเนี่ย <clears throat> มันค่อนข้างจะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ คุณเลยต้องใช้ ความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยตัวคุณเองอยู่บ่อยครั้งนะครับ บางคนนี่ ถึงขั้นที่ว่าถูกกลั่นแกล้งเลยนะครับไปที่ไหนก็ถูกกลั่นแกล้งนะฮะไปกันต่ออดีตของที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรอีกนะครับขอดูอดีตที่ผ่านมาของคุณ แต่คุณนะเป็นคนขยันนะครับเอาการเอางานนะครับ เป็นคนมีความมุ่งมั่นนะครับ แล้วคุณเป็นคนไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะฮะ เป็นคนไม่ไว้ใจคนนะครับ แล้วเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณไม่ค่อยชอบบอกใครด้วยนะครับ แล้วคุณเป็นคนขี้คิดมากนะครับขี้คิดมาก ไม่มั่นใจในตัวเองบางคนไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ บางคนเป็นคนขี้กลัวนะครับ โอ้โห อดีตที่ผ่านมาคุณเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะครับทรมานสาหัสนะครับ บางคนต้องสู้ชีวิตเยอะนะฮะ อุปสรรคเยอะคนขัดขวางทำอะไรคนก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะครับ เหมือนคุณจะต้องดิ้นรนด้วยตัวคุณเองนะครับโห เก่งมากนะครับไปกันต่อ อ่ะนี่คือพลังงานของคุณในอดีตนะฮะอาจจะวัยเด็กหรือ ช่วงวัยหนึ่งของคุณนั้นมาดูกันต่อ แล้ว สิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ อัศวินถือเหรียญ โอ้โหอัศวินเลยนะ คุณจะ ก้าวหน้านะครับในเรื่องงานเรื่องเงินนะครับ เหมือนชีวิตคุณน่ะนะครับ มันจะต้องพึ่งพาอาศัยคุณงามความดีครับแต่คุณเป็นคนที่ทำความดีอย่างต่อเนื่องนะฮะโอ้10 เหรียญ คุณกำลังจะมั่งมีสีสุขอ่ะคุณจะมีทุกอย่างเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินนะครับเป็นอสังหาคุณอยากได้สิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้นนั่นแหละนะฮะ คุณจะสามารถมีครอบครัวที่อบอุ่น10 ถ้วยแรงมากนะครับ เนื่องจากคุณเป็นคนทำอะไรแบบ มีวินัยนะครับทำอย่างต่อเนื่องถึงคุณจะเหนื่อยขนาดไหนก็เหอะร่างกายคุณจะมันไม่ไหวขนาดไหนคุณจะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้นะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นในคุณงามความดีของคุณนะครับ และด้วยคุณงามความดีของคุณ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่สมหวังในเรื่องของการเงินความรักนะฮะโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะลูกดวงที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับไปกันต่อ นะฮะ เด็กเหรียญ นะฮะ <laughs> ไพ่ใบนี้น่ารักนะครับ คุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินนะครับโอ้โหควีนไม้เท้านะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่คอยสนับสนุนอยู่นะครับ คุณอาจจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินหรือจะมีเงินเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับขอให้คุณเตรียมรอรับได้เลยนะครับ ใบสุดท้าย โอ้ย The Empress แรงมากบอกเลยนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความพร้อมนะครับโอกาสต่างๆมันจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นี่แหละโอเค สรุป4ใบแบบเน้นๆ ควีนถ้วยนะครับ คุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีความสมน้ำสมเนื้อดูอุดมสมบูรณ์นะครับดูหล่อดูสวยนะครับคุณมีโอกาสได้เดินทางหรือโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้กับคุณจริงๆครับ ผมจะเปิดเจอแต่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยนะครับ ไพ่พระ บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับ หรือมีโอกาสได้ พบกับสิ่งใหม่ๆในช่วงเร็ววันนี้ด้วยโอเคสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบล็อกหาเคนได้เลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโยโฮ